กลายเป็นข่าวช็อกในชั่วพริบตาของแฟนบอลทั้งโลกก็ว่าได้ครับ มันไม่มีสัญญาณแจ้งเตือนใดๆมาก่อนกับการปลดโธมัส ทูเคิ่ลพ้นจากตำแหน่งนายใหญ่ของทัพสิงห์บลู ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการปลดแบบฟ้าผ่าจริงๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับเชลซีฤดูกาลนี้ชวนให้ตั้งคำถามกันหนักพอสมควรว่ามันเกิดอะไรขึ้นกัน อะไรที่ทำให้แชมป์สโมสรโลกทีมล่าสุด กลายเป็นทีมที่เอาแน่เอานอนกับผลการแข่งขันไม่ได้อย่างในวันนี้ และอะไรคือสาเหตุที่ทำให้ทูเคิ่ลกลายเป็นกุนซือคนล่าสุดที่ต้องเก็บข้าวของออกจากถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ หากมองกันในด้านการลงทุน พรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้เชลซีใช้เงินซื้อนักเตะทั้งหมดราว สองร้อยเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ และนักเตะแต่ละคนก็เป็นตัวที่ทูเคิ่ลอยากได้เองทั้งนั้น แต่ว่าผลงานของพวกเขากลับสวนทางกัน หลายนัดทีมของทูเคิ่ลเล่นได้อย่างตื้อตัน แก้เกมก็ไม่ work และดูทรงว่าเขาก็ไม่สามารถกระตุ้นลูกทีมให้ฮึดสู้ขึ้นมาได้ ซึ่งถ้าหากเห็นทิศทางแล้วว่ามันจะเป็นขาลง จะแปลกตรงไหนกัน ถ้าจะเด้งออกไปตั้งแต่ตอนนี้เลย ถ้าว่ากันตรงๆ หลายนัดทูเคิลก็วางแท็กติกแบบงงๆเหมือนกันครับ อย่างเช่นเมสันเมาท์ที่เล่นได้ย่ำแย่มากๆ ก็ยังได้ลงเล่นต่อเนื่อง รวมถึงมีการสลับตำแหน่งผู้เล่นตรงนั้นตรงนี้เยอะแยะไปหมด แถมตัวนักเตะเองก็ดูไม่มีแรงผลักดันเอาซะเลย ยิ่งรวมกับรายงานของ เดลี่ เมล์ ที่ออกมาบอกว่าจุดแตกหักที่สำคัญระหว่างทูเคิลกับเจ้าของสโมสร ท็อดด์ โบลี่ คือการปฏิเสธไม่ยอมรับคริสเตียโน โรนัลโดมาเล่นที่เชลซี ทั้งๆที่พวกเขาก็รู้ดีว่าทีมของตัวเองไม่มีกองหน้าเป้าแล้ว ซึ่งทุกคนก็ทราบกันดีครับว่าโรนัลโดต้องการย้ายไปเล่นให้กับทีมที่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก และในส่วนของผู้บริหารเองก็ต้องการเอาตัวเขามาเพื่อผลประโยชน์ทางภาพลักษณ์ ทว่าทูเคิลไม่เอาครับ เพราะเขาคิดว่าจะทำให้ทีมเสียระบบ ยิ่งบวกกับตัวทูเคิลเองที่มีดีกรีของผู้จัดการทีมแชมป์ยุโรปค้ำคอ นั่นทำให้การควบคุมใดๆจากผู้บริหารก็เริ่มทำได้ยากขึ้น ในระยะยาวพวกเขาอาจจะเห็นไม่ตรงกันอีก ซึ่งหากคิดในแง่ว่ายังไงก็ต้องปลดอยู่แล้ว ช่วงเวลาแบบนี้น่าจะเหมาะที่สุด ไหนจะฟอร์มของทีมที่เริ่มหาทิศทางไม่เจอ ไหนจะความเห็นที่ไม่ลงรอยกับผู้บริหาร หากมองในมุมมองของผู้บริหารจริงๆ ถ้าจะปลดมันก็ควรจะปลดตั้งแต่ตอนนี้จริงๆนั่นแหละครับ ในเรื่องการปลดทูเคิลนั้นมันก็พอเข้าใจได้ครับ แต่ถ้ามองจากคุณงามความดีที่ทูเคิลเคยสร้างให้กับสโมสรแห่งนี้ ก็ต้องยอมรับว่านี่เป็นการกระทำที่เด็ดขาดและเลือดเย็นอย่างมากเลยทีเดียว ซึ่งไม่ว่าเหตุผลที่แท้จริงของการไล่ออกคือสิ่งใด แต่สิ่งที่เรายืนยันได้ก็คือทูเคิลน่าจะไม่ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากท็อดด์ โบลี่อีกต่อไปแล้ว จากวันนี้เส้นทางของทูเคิลจบลงกับเชลซีเพียงแค่ ยี่สิบ เดือนเท่านั้น แต่ก็ถือเป็นช่วงเวลาที่สวยงามเต็มไปด้วยรอยยิ้มมากกว่าความเศร้าสร้อย อย่างน้อยมันก็เป็นการแยกจากกันโดยที่ไม่ได้โกรธเคืองอะไร และทูเคิลก็จะยังเป็นหนึ่งในตำนานของทีมเสมอ เป็นโค้ชผู้พาเชลซีคว้าแชมป์ยุโรปและแชมป์สโมสรโลกได้สำเร็จ สิ่งที่เขาสร้างไว้ไม่มีใครลบเลือนได้อย่างแน่นอนครับ